ทีมข่าวเชิงลึกของเรายังคงเกาะติดประเด็นการแก้ไขปัญหาประมงพื้นบ้านนะครับ วันนี้ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดตราดครับ ไปติดตามการแก้ปัญหาประมงพื้นบ้าน แล้วก็ประมงพาณิชย์นะครับ เพื่อให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สามครับ ติดตามได้จากคุณ Kanarat Yindeemitr ครับ
จากปัญหาการทำประมงโดยใช้เครื่องมือผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตราดนั้น หน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดได้ลงพื้นที่บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ได้ให้ความสำคัญและกำหนดให้การแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย หรือ ไอ ยู ยู Fishing เป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่ต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำให้คงความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน โดยล่าสุดนั้นมีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการจดทะเบียนเรือประมง และออกใบอนุญาตทำการประมง การควบคุมและเฝ้าระวังการทำประมง การจัดทำระบบติดตามเรือ การปรับปรุง ระบบการตรวจสอบย้อนกลับ นอกจากนี้ยังได้กำหนดเขตการทำประมงชายฝั่งและประมงพาณิชย์อย่างชัดเจนด้วย
ต่อไปจากนี้ก็คงใช้มาตรการตรวจตราคือตรวจเฝ้าระวัง เมื่อเขาอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วเราก็คงต้องให้คงสภาพที่ถูกต้องอยู่ผมเชื่อว่า สภาพการประมงในจังหวัดตราด เมื่อชาวประมงไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือประมงพาณิชย์เครื่องมือประมงขนาดใหญ่จนเครื่องมือประมงพื้นบ้านเล็กๆสามารถที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์ด้วยกันและอยู่ร่วมกันได้ ผมเชื่อว่าอนาคตทรัพยากรสัตว์น้ำในจังหวัดตราดคงมีอยู่อย่างยั่งยืนให้ใช้ได้ตลอดไปครับ
สำหรับการทำประมงแบบอนุรักษ์และฟื้นฟูในจังหวัดตราด จะมีการสร้างบ้านปลาด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน ตั้งกติกาชุมชนในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า การแบ่งพื้นที่ในการอนุบาลสัตว์น้ำอย่างเหมาะสม เพื่อให้ท้องทะเลจังหวัดตราดแห่งนี้ เป็นแหล่งวิถีประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ทุกคนในชุมชนมีความรับผิดชอบและเป็นมิตรต่อท้องทะเล
พฤษภาเราเริ่มหากุ้ง ปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จากที่เคยได้ต่อวัน สี่สิบ กิโล ห้าสิบ กิโลเป็นต้น ปัจจุบันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลต่อวัน แล้วก็ได้ทุกลำเรือ ไม่ใช่ว่าลำใดลำหนึ่งได้ ปริมาณเท่าเทียมกันเกือบทุกลำเรือ แล้วก็หากินได้ทุกวัน แล้วก็เวลาคลื่นลมมรสุมเกิด วัคลื่นลมมรสุมเกิดวัสดุอุปกรณ์ที่เราปล่อยไปเนี่ย บ้านปลาของเราเนี่ยก็ไม่เคลื่อนย้าย ไม่เคลื่อนที่
เสียงสะท้อนของชาวประมงพื้นบ้านรายนี้ แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทุกวันนี้เมื่อชุมชนประมงพื้นบ้าน มีการทำประมงแบบอนุรักษ์และฟื้นฟู จึงทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างชัดเจน นำสู่ความยั่งยืนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลได้อย่างแท้จริง ภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับ นับเป็นหนึ่งในชุมชนวิถีประมงพื้นบ้านต้นแบบของจังหวัดตราด ที่ทำประมงแบบอนุรักษ์และฟื้นฟู ด้วยการตั้งกติกาชุมชน แบ่งพื้นที่ทำประมง และพื้นที่อนุบาลสัตว์น้ำได้อย่างเหมาะสม ทำให้ชาวบ้านในชุมชน ได้ใช้ประโยชน์จากทะเลแห่งนี้ ในการประกอบอาชีพ และใช้เป็นแหล่งอาหารร่วมกันได้อย่างมีความสุข แก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรสัตว์น้ำได้เป็นอย่างดี ณรงค์ฤทธิ์อ่อนรั่วถ่ายภาพ Kanarat Yindeemitr ทีมข่าวเชิงลึกททบห้า รายงานครับ
ถ้าประมงพื้นบ้านในทุกจังหวัดรวมตัวกัน แล้วก็ทำประมงแบบสร้างสรรค์แบบนี้ ประมงพื้นบ้านก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณทีมข่าวของเราด้วยนะคะ